สวัสดีครับ ผมชื่อหมีภูมิ เฮ้อชื่อคล้ายๆหมีภูกันเลย พอดีว่าผมกับหมีภูเนี่ยเป็นญาติกัน ซึ่งผมเนี่ยอยากกินเค้กมากๆเลย ไปทุกคนวันนี้ผมจะลุกไปกินเค้กให้ทุกคนดูกัน อื้อ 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 ขอโทษทีนะครับ พอดีว่าผมลุกไม่ได้ พอดีว่ามัน มันอื้อ อื้ออื้อ อื้อ มันติดพุงเลย กินน้ำผึ้งก่อนได้ไหม ฉันอยากกินน้ำผึ้งจังเลย น้ำโอ๊ะ ไม่เป็นไร ทุกคนเรามีการผิดพลาดกันได้ อ่า ผมจะหยิบ ผมจะหยิบน้ำผึ้งของผมขึ้นมากิน อืม อร่อยจัง
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
โอเค เรามาหยิบเค้กของเรากันดีกว่า
หมีภูคุณ
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
คุณลองทำตามคลิปที่เราให้มาดูสิ
เอาใหม่ เอาใหม่
หยิบยังไงวะ
อะไรอ่ะแจนแจนเล่นอะไรอ่ะทำไมมือไม้อ่อนแรงเลยอ่ะ
เออทุบเลยแจน
เอาใหม่ เอาใหม่
ซ่อมซ่อมซ่อมไม่รู้
เฮ้ย
จะเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 เกมค้าง มันกวนตีนกูไอ้สัส
A few minutes later.
เอาใหม่ เอาใหม่
เกลียดมืออ่ะโอ้
ฟาด
อยากให้เอไปมาดูด้วยอ่ะ
Five minutes later.
มีอะไรวะขี้เกียจขนาดนี้
แจนมันทำตัวขี้เกียจงี้วะแจนเฮ้ย
มึงมึงเอาจริงไหมแค่หมีลุกไปหยิบเค้กก็จบแล้วนะ
มันลุกไม่ได้ไง มันติดพุง
แจนแจน
กูหัวร้อนแล้วนะ
มึงเอาไม้เกาหลังไปเขี่ยโต๊ะให้หมาด้านหน้าไม่ได้ไง
เออได้ไหม คิดเหมือนกันเลยพี่โจ๊กลองดูดีแจน
มันผลักเป็นแทนอ่ะ มันผลักเป็นแทนอ่ะ
ลองลองดูดีได้ไหม เออเอ้ยเอ้ย เขี่ยออกมาเธอ เอ้ยเธอ
เฮ้ยมันหงายแล้วนะ เฮ้ยไอ้แจนแล้วมึงแล้วมึงจะดันทำไม
เธอ แจนรีบก่อน ทำแบบเมื่อกี้เธอทำแบบเมื่อกี้แล้วก็ฟาดมันลงมาทำแบบเมื่อกี้แล้วก็ฟาดลงมา
ฟาดลงมาใช่ไหม
เออเออเออ
เออ
มึง ถึงอ่ะ
เค้กเหี้ย
ไป
มีแนวจุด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  อะไรเหรอ
The next day.
อ่าฮะอ่าฮะ
เขี่ยเขี่ยให้โต๊ะมันเงยเงยเงยแบบเมื่อกี้นะเออเออ ค่อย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ค่อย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 
เฮ้ย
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 ไอ้น้ำผึ้งเหี้ยมึงหลบไปดิสัตว์
เฮ้ย ฟาดฟาด
แล้วมาขวางโต๊ะกูอีก
ฟาดน้ำผึ้งได้ปะเธอฟาดน้ำผึ้งอ่ะ เห็นไหม เฮ้ยแจนมันคือน้ำผึ้งอะไรรู้ป่ะเธอมันคือน้ำผึ้งอะไรรู้ป่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำผึ้ง พี เอ็น จี ไว้ยแจนเอ้ยค่อยค่อยขยับเออเอ้ยนั่นแหละเออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเออ
เฮ้ย เฮ้ย
พอละมั้งมันจิ้มได้ละมั้ง
เอาเอา
เฮ้ย
แจนพอแค่นี้จิ้ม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 ออกมา
จิ้ม
มาจิ้มออกมา
ไอ้เหี้ย
จิ้มออกมาเธอจิ้มออกมาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร่วงไปข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอมันเสียว
เดี๋ยวมันจิ้มไม่ได้